น่ะได้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ บุญบ้านเหล่าพรวนค่ะ บุญกฐินเพิ่นกำลังจัดตั้งกองกฐินอยู่จ้ะ กำลังจัดตั้งกองกฐินอยู่จ้ะ มีหมอลำกลางเว็นพร้อมเด้อพี่น้อง ร่วมแรงร่วมใจค่ะ
ไม่ปวดให้อีก
มาทักแม่ผู้เคยทักอันใช่ว่าเห็นจังง่าย
กำลังจัดตั้งกองกฐินอยู่จ้ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ว่าเดี๋ยวโตมาแล้วหน่อยแต่ผู้หญิงมาแล้ว
สวยเยอะนะคะ
เป็นสีไงวะ มันเตี่ยว
มีมะพร้าวกล้วยอ้อยสับปะรดค่ะ บุญกฐินบ้านเหล่าพรวนค่ะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ
คืนนี้ยกคืนนี้
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ มาคุงใหญ่ตอนสอนเนาะ
เออ เหลืองแล้ว
ตอนสอนแท้ มีกล้วยมีอ้อย มีมะคุงหน่วยใหญ่ๆมะพร้าวเป็นแซงเลยพี่น้อง เนี่ย ค่ะ ก็จะเยอะกว่านี้อีก ถึงเอามาใส่ มีมะล่ำพร้อม
เอาโต๊ะไปว่างขางเอา
ประ ค่ะ
ต้นไม้ มีเด็กสองตัวนี่เด็ก นี่เด็กเอาสองตัว
บรรยากาศตอนเช้า
เอา หน้าขาวๆ ตัวใหม่ๆ สองอันไปใส่ แม่นอยู่ในบ่ บ่ได้ออกมา
เอาบ่นี่ใหม่คือหยังนี่ สีพลาสติกเด้
บุญกฐินมันจะได้ตีกัน เอาไป เอา วนกันแต่เว็นปานนี้
บ่เว้นแต่เช้าก็คัก
นี่ตรงนี้ว่าเราออกมาเด้
พ่อใหญ่รอนจะฟ้าวเปิดเพลงได้ ขอถ่ายแล้วก่อน มันจะเข้าคลิปข่อย
โอ้ ถ่ายคลิปบ่
ใช่จ้ะ
ครับพี่น้องมาเด้อ มาร่วมทำบุญกฐินนำกัน บุญกฐินนี่ก็คือบุญกฐินสามัคคีครับพี่น้อง ตอนนี้คณะกรรมการเพิ่นก็กำลังแต่งตั้ง มีกล้วย มีอ้อย
มีสารพัดหมากจ้ะ
มาเด้อ
มีสารพัดหมากจ้ะ
มีสารพัดหมากไม้ เจ้าอย่าสุไปว่า <laughs> บุญนี่ เฮาต้องเฮ็ดเอาเด้ บุญกฐินนี่ บ่แม่นธรรมดาเนาะ
มีอ้อย
มีตำนาน เพิ่นก็เล่าขานกันมาว่า มีคนทุกข์คนยากเป็นขี้ข้าของมหาเศรษฐี บ่มีหยังสิทานนำเพิ่น เพิ่นก็เลยขายเสื้อผ้าเนาะ ขายเสื้อผ้าเพื่อสิได้ไปทานกฐินนำเพิ่น บาดนี้ เพิ่นว่ามีตำนานว่า ขี้ข้าผู้นั้นเป็นมหาเศรษฐี มีข่อยข้ามาใช้หลายเด้พี่น้อง ครับ ขอเชิญชวนเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ข้าก็บ่ฮู้ <laughs> ปานใดเนาะ ในเรื่องนี้ก็ดี
ขอบคุณหลายๆ อ้าย ขอบคุณหลายๆ บ่ อีสานบ้านเฮา อีสานบ้านเฮา มาฟังลำกลางเว็นเด้อพี่น้อง มีหมอลำนำเด้ กำลังกางเวทีอยู่จ้ะ กางเวทีอยู่
นี่นะนี่
นี่ค่ะ
เพื่อฝนตกมันหน่อยลงมันเปียก
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นหยังหนาของกะทิจังได๋
สวัสดีค่ะ